รถไฟ
มาดูรีวิว Alsthom 4206 นะ อันนี้ติดแอร์ มีปล่องข้างบน นี่ มาดู Alsthom 4206 นะ Alsthom 4206 นี่ ติดแอร์ นี่ภายในห้องขับ ซูมซูมซูม ประมาณนี้ ไปดูหน้ารถจักร ดูหน้ารถจักร นี่หน้ารถจักรนะ Alsthom 4206 มีรูปรฟทด้วย สัญลักษณ์ของรถไฟไทย นี่ใกล้ๆ นี่เป็นไฟเป็นวูด สองปล่อง ปล่องข้างบนนู่น ก็จะเป็น แอร์ของหัวรถจักรนะ แอร์รถจักร มานี่ครับ บ๊ายบาย